และวันนี้นะคะเราก็มาตะลุยกันที่ศูนย์บริการ Next Coating Solution Center ค่ะ ศูนย์บริการสีและดูแลรถยนต์แบบครบวงจร เพราะว่าเรื่องรถเป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะสำหรับใครที่อยากทราบว่าสีที่แจ๋วและการดูแลที่เจ๋งเป็นยังไง Next Coating Solution Center มีคำตอบค่ะ สำหรับความเป็นมาของ Next Coating Solution Center นะคะ เขาต้องการยกระดับจาก traditional trade สู่ modern trade ค่ะ เป็นการขยายธุรกิจจากร้านขายสีมาสู่ car care หรือว่า car detailing ค่ะ ซึ่งเขาก็มีความเชี่ยวชาญทางด้าน สี โอ อี เอ็ม และก็การดูแลสีรถยนต์อยู่แล้วค่ะ สำหรับที่นี่นะคะก็จะมีลูกค้า สอง กลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มแรกก็จะเป็นอู่ซ่อมรถยนต์นะคะ และเจ้าของรถยนต์ค่ะ ในส่วนของอู่ซ่อมรถยนต์นะคะ ที่นี่เขาก็จะมีบริการผสมสีให้ค่ะ เวลาที่มีรถชนนะคะเราก็อยากต้องการจะผสมสีเพื่อซ่อมบางส่วน หรือซ่อมทั้งคัน เขาก็จะมีบริการผสมสีให้ค่ะ รวมไปถึงขายผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ สีพ่น สีซ่อมรถยนต์ รวมไปถึงสีอุตสาหกรรมค่ะ และสำหรับเจ้าของรถยนต์นะคะ ที่นี่ก็จะมีผลิตภัณฑ์สินค้า ดูแลรักษารถยนต์ และบริการดูแลรักษารถยนต์สำหรับคนที่รักรถค่ะ และสำหรับบริการฮอตฮิตของที่นี่นะคะ นั่นก็คือเคลือบแก้วค่ะ ซึ่งมีราคาพิเศษด้วยนะคะ และจุดเด่นของการให้บริการที่นี่นะคะ นั่นก็คือการเลือกใช้สินค้าที่มีคุณภาพจาก Naxpro นะคะ และที่นี่นะคะยังมีบริการ train พนักงานให้กับอู่ซ่อมรถและ dealer อีกด้วยค่ะ ซึ่งการเดินทางมาที่นี่นะคะก็ไม่ยากเลยค่ะ อยู่บนถนนสุขสวัสดิ์ปากซอยสุขสวัสดิ์ สามสิบเจ็ดทับหก นะคะ บริเวณ สามแยกพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะมีโปรโมชั่นเด็ดสำหรับลูกค้านะคะ ก็คือใครที่สนใจจะซื้อผลิตภัณฑ์ดูแลบำรุงรักษาสีรถยนต์ ไปดูแลรถยนต์ของคุณด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ ซึ่งที่นี่เขาก็มีผลิตภัณฑ์ครบทุกประเภทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์นะคะ ซื้อทุกรายการนะคะ รับของสมนาคุณติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่นอนค่ะ และใครที่สนใจเคลือบแก้วรถยนต์ของคุณนะคะ ทุกแพ็กเกจรับฟรีทันที gift set จากทาง Naxpro นะคะ มูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท จนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ สำหรับใครที่กำลังตามหาศูนย์บริการที่ใส่ใจรายละเอียดแบบนี้ สอบถามหรือใช้บริการเรื่องการทำสี รวมไปถึงเลือกซื้อผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงจาก Naxpro by Nippon_Paint โบนัสเชื่อเลยนะคะว่าที่นี่จะเป็นอีกศูนย์บริการหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ อย่าลืมมาใช้บริการกันนะคะ แล้วคุณจะได้รับความพึงพอใจกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ